สวัสดีครับ พี่น้องชาวเครื่องเสียงและท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ที่พา พี่น้องเดินทางคือเก่าครับ ต่อจาก อี พี ที่ ที่หนึ่งรอบก่อนที่เริ่มที่บ้านหนองเรือ ที่มามาหยุดที่บ้านหนองเรือล่ะที่เริ่มเดินทาง จากบ้านหนองเรือไปครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งสถานที่ ที่ว่าสำคัญสำคัญครับผม ไปกันเลยครับ ข้างหน้าจะเป็นโรงเรียนครับ โรงเรียนบ้านหนองเรือครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้เบิ่ง นิดๆอยู่ทางหน้านี่แหละครับป้ายนี่แหละ ทางขวาครับ โรงเรียนบ้านหนองเรือ ไปกันเลยครับ ถนนค่อนข้างจะดีครับพี่น้อง เลี้ยวซ้ายไปตามโค้งเลยครับพี่น้อง นี่ยังอยู่ในเขตบ้านหนองเรืออยู่ครับ เลี้ยวขวาไปเลยตามโค้งตามถนนไปเลยครับ ไปกันเลยครับพี่น้อง เหลืองๆอันคือต้นดอกคูณเด้อครับพี่น้อง ค่อนข้างจะสวยงามครับแต่ว่าภาษากลางเขา ฮู้ว่าเอิ้นต้นนี้หยังหรือว่าเอิ้นต้นกฤษณามันแม่นบ่ครับพี่น้อง ถ้าแม่นหรือบ่แม่น นี่จะออกออกจากบ้านหนองเรือครับป้ายป้ายสุดท้ายครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ นี่ข้างทาง ซ้ายขวา ซึ่งเป็นทางหลวง ชนบทครับ ระหว่างหมู่บ้านไประหว่างหมู่บ้าน ตรงไปเลยครับพี่น้อง เหลืองๆนั่นคือต้นดอกพุนนะครับ สวยเหลืองงามอลามครับพี่น้อง เห็นว่าครับเหลืองๆครับพี่น้อง ถนนเส้นนี้ ค่อนข้างจะ สวยงามมากครับ นี่คือถนนของจังหวัดยโสธรครับ จังไดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องที่รีวิวถนนให้เบิ่ง ว่าเพื่อพี่น้องทางต่างจังหวัด แถวภาค เหนือภาคกลางภาคใต้อยากเห็นพื้นที่ของจังหวัดยโสธร ว่ารอบก่อนผมมาสิ้นสุดอยู่บ้านหนองเรือตำบลหนองเรือ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร นี่พอดีผมจะไปทำธุระกันเลย มาเริ่มต่อ อี พี สองที่คลิปก่อนๆหน้านะครับ มามารีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่า คลิปนี้ก็ค่อนข้างจะยาวจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง จังใดจังใดก็ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ พร้อมเด้อครับพี่น้อง พอได้ มีกำลังใจให้คลิป ข้างๆทางก็เลี้ยงสัตว์ครับมีงัวครับ นี่มีงัวตัวหนึ่งกำลัง เดินกลางหนทางเลยครับพี่น้อง ไปต่อกันเลยครับพี่น้อง ข้างทางค่อนข้างจะสวยงามครับพี่น้อง มีต้น คูนกำลังออกดอก จังไดก็ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพ กันหลายๆเด้อช่วงโควิดเขาเขาไปบ้านน้องตวงครับพี่น้อง ข้างหน้านี่คือบ้านน้องตวง ช่วงสถานการณ์ โควิด สิบเก้า ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพกันทุกคนให้ปลอดภัยจากโควิดครับ ท่านใดที่บ่ทันได้ฉีดวัคซีนครบก็ ไปตามหมอเพิ่นนัดเด้อครับพี่น้อง จังใดก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ข้างหน้าจะเป็นรูปถนนรูปตัวที่เด้อครับพี่น้อง ซ้ายขวา เบิ่งผมจะ หมาเห่าเด้อครับพี่น้อง ถ้าเลี้ยวเลี้ยวซ้ายจะขึ้นไปยโสธรครับ ถ้าเลี้ยวขวาจะไปมุกดาหารครับถนนเส้นนี้ถนนเขาเอิ้นว่า ถนนเจ้าเสด็จครับ ผมผมจะเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายล่ะ นี่ รูปพระพระบรมฉายาลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวครับ ผมจะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาครับ ไปกันเลยครับพี่น้อง แล้วผมจะเลี้ยวขวาตาม ท้ายปิกอัพคันขาวๆนะครับพี่น้อง ถนนของจังหวัดยโสธรค่อนข้างจะจะดีทุกสายครับ นี่แหละถนน ไปน้ำระหว่างหมู่บ้านครับเป็นส่วนมากจะเป็นถนนดำถ้าเข้าไปน้ำหมู่บ้านก็จะเป็นคอนกรีตซะมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะดีครับ เบื้องข้างทางครับพี่น้องกำลัง หน้าบาง บางแห่งก็กำลัง จะไถ ไถกบหญ้าไว้ครับเพื่อทำการเพาะปลูกครับ เบิ่งป้ายครับ ป้ายประกาศของทางหลวง ชนบทครับผมทางหลวงชนบท ว่าบ่ให้บ่มีการเผา เผา พวกต่อฟางต่างๆครับ โค้งอันตรายลดความเร็วครับพี่น้อง มีลูกคลื่นความครับ ไปต่อกันเลยครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สร้างเพื่อความบันเทิง อย่างให้พี่น้องต่างจังหวัดพอได้เห็นพื้นที่ของจังหวัดยโสธร ที่ขอบคุณหลายๆด้วยครับที่เขามา ชมและเขามากดติดตามกดซับสไครบ์แล้วกดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆครับพอได้เห็นยอด ติดตามพอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปเรื่อยๆคลิปของผมจะก็ส่วนมาก ก็จะทำเกี่ยวกับสายบันเทิงและเกี่ยวกับ ความเป็นอยู่ ใช้ชีวิตแบบบ้านๆรถไถกำลังไถไถกบครับ ต่อเลยครับพี่น้อง เหลืองๆอ่ะคือต้นคูนนะครับพี่น้อง เดินทางกันต่อครับพี่น้อง ไปตามโค้งเลยครับพี่น้อง ข้างทางมีการไถกบ เมืองข้างทางครับเหลืองๆอันต้นต้นคูนนะครับคือภาษากลาง ผมว่าเอิ้นต้นหยังผมก็จำบ่ได้ครับโอ้น่าจะเป็นต้นราชพฤกษ์ครับ ภาษาอีสานว่าเอิ้นต้นคูน แต่แถวขอนแก่นก็ว่า ดอกคูนเถียงแค้นนั่น แถวยโสเอิ้นต้นคูนธรรมดาครับ ไปกันต่อครับพี่น้อง ผมจะเลี้ยวขวาเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะจอดเบิ่งป้ายก่อนครับพี่น้อง ถ้าเลี้ยวซ้ายไปยโสธร ถ้าเลี้ยวขวาไปอำเภอทรายมูลผมจะ ผมจะเลี้ยวขวาไปทางทรายมูลครับ ไปต่อกันเลยครับพี่น้อง ผมขอหยุดเบิ่งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวเลี้ยวซ้ายแล้วขวาก่อนครับเพราะว่ามันอาจจะมีรถ อ่าผมมีละผมจะข้ามถนนนะครับพี่น้อง ผมจะไปเลยเลี้ยวขวาครับ ไปต่อกันเลยครับพี่น้องถนนสายเอกครับ เส้นนี้สามารถไปออก จังหวัดไปอำเภอทรายมูลอำเภอกุดชุม อำเภอเลิงนกทาหรือ ไปสิ้นสุดอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารครับ ออกอย่างก็คือออกไปสปป.ลาวครับพี่น้อง ทางทางครับ มีแรงค้าขาย ไปต่อกันเลยครับพี่น้อง ข้างหน้าข้างซ้ายมีร้านส้มตำครับพี่น้องที่แวะคือบ่แวะ ผมก็หิวข้าวแต่ว่าบ่แวะครับพี่น้องอดเอาครับ นี่ก็ร้านส้มตำไก่ย่างครับพี่น้อง หอมขนาดเลยครับ นานอยู่ทั้งซ้ายครับส้มตำแต่ว่าผมบ่แวะครับไปต่อครับ ครับพี่น้อง ตรงไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ผมสงสัยอาจจะเลี้ยวซ้ายครับพี่น้อง อาจจะเลี้ยวซ้าย ถ้าเลี้ยวซ้ายผมจะไป ไปบ้าน ไปบ้านทุ่งนางโอกครับพี่น้องเลี้ยวซ้าย แล้วก็ไป เลี้ยวซ้ายเข้าบ้านทุ่งนางโอกก่อนครับจะไปเบิ่งป้ายอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง ไปเลยครับพี่น้องเลี้ยวซ้ายข้างหน้า เลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ ยินดีต้อนรับ สู่บ้านนางโอครับ เข้าไปเลยครับพี่น้อง เบิ่งป้ายครับพี่น้อง แม่นอีหลีบ้านทุ่งนางโอกหมู่หนึ่งครับไปตัวกะตันว่ามันผิดบ้านนะครับ จนกว่าจะถึงจุดหมายครับ ศาลพระภูมิครับ เบิ่งครับพี่น้องข้างทางเหลืองๆมีแต่ต้นมีแต่ดอกคูณนะครับนะ บ้านทุ่งนางโอกก็เป็นบ้านตำบลนะครับ เป็นเป็นบ้านเป็นตำบลใหญ่เติบอยู่ครับ ผมก็บ่แน่ใจว่ามีจักหลังคาเรือนครับพี่น้อง ผมจะเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวากันไป ไปต่อเลยครับพี่น้องนี่แหละซอยน้ำหมู่บ้านครับ ส่วนมากจะเป็นซอยบ่ใหญ่เป็นซอยคอนกรีตครับ จังไดกันพี่น้องทางภาคใต้ได้เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็ คอมเมนต์เข้ามานำเด้อครับ ติชมเข้ามานำเนี่ยพอได้ปรับปรุง สู่แนวทางดีๆขึ้นครับทางภาคเหนือภาคกลางหรือทางกรุงเทพหรือภาคอีสานนำกัน ถ้าท่านใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ คอมเมนต์เข้ามานำเนี่ยครับ หรือจะต้องการให้ทำคลิป ลักษณะแบบใด ก็บอกผมนำคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ เพราะว่าผมก็เป็นช่องน้องใหม่ครับอย่าว่ากันเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าที่ว่ามารีวิวถนนให้พี่น้องเบิ่งก็เบิ่งไปท่านล่ะครับพี่น้อง ถือว่า เบิ่งไปตาม อัธยาศัยครับ ขอบคุณที่ท่านเข้ามา รับชมและติดตามทุกๆท่าน ไปต่อกันเลยครับพี่น้อง ว่าหันร้านขายเนื้องัวครับผมจะเลี้ยวซ้ายเลยครับพี่น้อง จะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปบ้านไหนน้อ เบิ่งป้ายบ่ทันว่างั้น ตรงไปก่อนครับจังไปเบิ่งป้ายครับ เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้าไปคือเก่าครับตรงไปครับถนนดำ ตรงไปเลยตรงไปเลยครับพี่น้อง ถนนดำระหว่างหมู่บ้าน ต้นตาลครับพี่น้อง ต้นตาล จอดจอดเบื้องทางก่อนครับ เอาไปตัวครับพี่น้อง อ้าว องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งนางโอกครับพี่น้อง อยู่อยู่ทางซ้ายครับ ตรงไปเลยครับพี่น้อง จังใดก็ขออวยพรให้ คนไทยทุกภาคทุกจังหวัด ทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้าน และทุกครอบครัวของประเทศไทยของเราขอให้ปลอดภัยจาก โรคโควิด สิบเก้า และ มีสุขภาพแข็งแรงและร่ำรวยเงินทองทุกคน คนใดที่ ซื้อหวยซื้อ เบอร์ อยู่ก็ขอให้ถูกทุกวันที่หนึ่งทุกวันที่สิบหกเด้อครับพี่น้อง โดยเฉพาะท่านที่เข้ามาติดตามกด ซับสไครบ์ไว้แล้ว ขอให้ท่านถูกทุกงวดครับผม ไปกันต่อเลยครับพี่น้อง ข้างหน้าต้องใช้เป็นป้ายเขาทั้งหมู่บ้านครับ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนบ้านยังครับ เดี๋ยวทุ่มเบิ่งก่อนครับพี่น้อง บ้านดอนกระยอมครับพี่น้องยินดีต้อนรับ ชาวบ้านดอนกระยอมตรงไปครับพี่น้อง โค้งออกไปครับบ้านดอนกระยอมเศรษฐกิจพอเพียงตามโค้ง ไปทางขวาครับพี่น้อง ไปกันเลยครับ เขาโค้งครับพี่น้อง ขอแต่ว่าอย่ามีรถสวนมาเด้อ วัดบันดอนขยอมครับ นี่ครับ แต่ว่าผมบ่เข้าวัดผมไปตามถนนครับ ไปกันต่อเลยครับพี่น้อง ร่วมเดินทางไปด้วยกันครับ จังใดก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม เด้อครับพี่น้องจากใจจริงของหน่อยชัยยัน ซาวด์ครับ ไปกันต่อครับพี่น้อง เบิ่งครับ ป้ายครับ บ้านใดครับ บ้านหนองเป้าหมู่สี่ตำบลทุ่งนางโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรยินดียินดีต้อนรับ เป้าหมายของผมอยู่ที่บ้านหนองเป้าครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไปจอดรีวิว เบิ่ง เบิ่งแม่น้ำของวัดบ้านหนองเป้าครับ วัดบ้านหนองเป้าครับ จังไดคลิปนี้ผมก็จะอาจจะจบ ไปแค่เพียงแค่นี้เด้อครับพี่น้อง พาพี่น้องร่วมเดินทางมา น่าจะประมาณสิบกว่ากิโล จังไดก็ จบแค่เพียงแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ